พวกที่ถูกกรุ๊ปทัวร์ลืมทิ้งไว้นอกรถ มักเป็นพวกที่เมื่ออยู่บนรถไร้สุ้มไร้เสียง บทที่เจ็ด ขงเบ้งออกโรง อะไรนะ ท่านล้อผมเล่นหรือเปล่า ท่านจะลงสมัครรับเลือกตั้งจริงหรือ หัวหน้าเจ้าถามยิ้มยิ้ม ท่านปีนี้อายุ ไม่เท่าไหร่หรอก ผู้เฒ่าเฝิง ชูนิ้วเจ็ดสิบเอง เจ็ดสิบ ท่านผู้เฒ่าเผิง หัวหน้าเจ้าเข้าเข้ามาใกล้ๆ บอกผู้เฒ่าเผิงว่า โถ ท่านดูสิ พวกเด็กๆที่ลงสมัครน่ะ อายุเท่าไหร่ ท่านจะไปแข่งกับพวกเด็กๆทำไมกัน เด็กๆพวกนั้นเป็นลูกเป็นหลานท่านได้ทั้งนั้น เป็นลูกเป็นหลานนะใช่ ถูกแล้ว ผู้เฒ่าเผิงตบเข่าฉาดใหญ่ ถ้าฉันมีลูก ฉันก็จะส่งลูกไปลงสมัคร แต่ฉันไม่มีลูก จึงต้องมาลงสมัครเอง เป็นจริงดังว่าเพื่อนพ้องที่กอดคอกันร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้เฒ่าเผิง ทั้งผู้เฒ่าซุน ผู้เฒ่าเฉียน ผู้เฒ่าหลี่ ต่างก็เกษียณอายุกันหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้เกษียณจริงหรอก เพียงแต่แค่สละตำแหน่งยกให้ลูกหลานออกมาทำงานแทนเท่านั้นเอง มีแต่ท่านผู้เฒ่าเผิงเท่านั้น ไม่ได้แต่งงาน นอกจากจะอยู่ตัวคนเดียวแล้ว อาจเป็นเพราะนิสัยรักสันโดษ สมถะ เรียบง่ายด้วยกระมัง ถึงแม้สมัยหนุ่ม เมื่อบุกป่าฝ่าเขาตะลุยสมรภูมิ จะบุกเดี่ยวนำโด่งอยู่เสมอก็ตาม แต่ภายหลังเอาแต่จ้องมองคนอื่นแย่งชิงตำแหน่งอำนาจกันเฉยๆ ผู้เฒ่าเผิง นอกจากจะไม่ได้เข้าไปแย่งด้วยแล้ว บางครั้งเมื่อถูกคู่อื่นชิงตำแหน่งกันไม่ลง เขาต้องช่วยออกหน้าเจรจาสงบศึกให้อีกเสียด้วยซ้ำไป ปรากฏว่า พวกนายขึ้นมากันหมดแล้ว มีแต่ลูกหลาน แม้แต่ลูกหลานก็ขึ้นมาด้วย มีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่น่าสมเพชเวทนา ฉันคิดไปคิดมา รู้สึกเจ็บใจ คราวนี้จึงต้องลงสมัครให้ได้ ผู้เฒ่าเผิงกล่าวกับผู้เฒ่าซุน ปีที่แล้วลูกชายของนายลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอะไรนั่น ถึงแม้ว่าฉันจะมีกำลังน้อย แต่ก็ไปช่วยกล่อมผู้เฒ่าเฉียน ผู้เฒ่าหลี่ ให้ลูกชายของนายถึงได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงขาดลอย คราวนี้ฉันจะลงสมัครเอง นายคงไม่ถึงกับไม่ช่วยฉันจริงหรือไม่ ผู้เฒ่าซุนเงียบกริบ แล้วอยู่ๆก็สะดุ้งเหมือนถูกไฟช็อตร้องขึ้นว่า ช่วยช่วยช่วย ฉันต้องช่วยอยู่แล้ว เรื่องของนายต่อให้ปีนภูเขาดาบ ลงกระทะทองแดงก็จะต้องช่วยให้ถึงที่สุด ผู้เฒ่าเผิงเพิ่งจากไปไม่นาน ผู้เฒ่าซุนก็โทรหาผู้เฒ่าเฉียน เขาจะลงสมัครเอง ดูท่าจะเอาจริงเสียด้วย มาขอให้ฉันช่วย ตอนแรกฉันรับปากเอาไว้ว่าจะช่วย แล้วเจ้าหนูเสี่ยวใช้ ทีนี้ละยุ่งสิ ถ้าเป็นนาย นายจะช่วยใคร อืม ผู้เฒ่าเฉียนไม่รู้จะตอบอย่างไรดี บังเอิญออดหน้าประตูดังขึ้น คนใช้มาบอกว่าผู้เฒ่าเผิงมาหา จึงรีบวางหูออกไปต้อนรับทันที ได้ข่าวว่านายกำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้ง ผู้เฒ่าเฉียนเจอหน้าปุ๊บก็เอ่ยถามขึ้นในทันที ใครเป็นคนบอก ผู้เฒ่าเผิงน้ำเสียงแข็งกระด้าง อย่างมึนตึงว่า ฉันขอถามก่อน นายสนับสนุนฉันไหม สนับสนุนสิ รับรองได้ ผู้เฒ่าเฉียนดึงผู้เฒ่าเผิงให้นั่งลง เมื่อก่อนนายช่วยฉันเยอะแยะขนาดนี้ ฉันต้องสนับสนุนนายจนถึงที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าเบื้องบนตกลงจะเสนอนายแล้วหรือ เบื้องบนกับผีนะสิ ผู้เฒ่าเผิงด่าเสียงกร้าว มันเป็นเบื้องบนตรงไหน พวกเบื้องต่ำนะสิไม่ว่า ไอ้คนแซ่เจ้ามันใหญ่มาจากไหน มันบอกว่าจะเสนอคนหนุ่ม ตลก ฉันจะสู้จนถึงที่สุด ให้พวกเด็กหนุ่มได้รู้เสียบ้าง ว่ารุ่นแก่ๆอย่างพวกเราร้ายกว่า หรือพวกเด็กอมมือร้ายกว่า ก็ต้องรุ่นแก่นะสิ ผู้เฒ่าเฉียนยื่นบุหรี่ให้ อ้าว บุหรี่ ไม่สูบแล้ว เลิกสูบตั้งนานแล้ว ผู้เฒ่าเผิงปัดมือ เลิกแล้วหรือ เยี่ยมจริงๆ ไม่เลิกก็ไม่ได้ ไม่มีปัญญาจะสูบนี่ ผู้เฒ่าเผิงยังคงมีน้ำเสียงกระด้างกระเดื่อง ไม่เหมือนพวกนาย บ้านหลังใหญ่ กิจการ ตำแหน่งใหญ่ มีปัญญาสูบ วันรุ่งขึ้นเท่านั้นเอง หัวหน้าเจ้าก็มาหาผู้เฒ่าเผิงถึงที่บ้าน พร้อมกับกระเช้าผลไม้และบุหรี่อีกสองลัง ได้ข่าวว่าท่านชอบสูบบุหรี่ยี่ห้อนี้ ใครเป็นคนบอกคุณอีกล่ะ ผู้เฒ่าเผิงทำเสียงฮึดฮัดในลำคอ เขาไม่ได้บอกคุณหรอกหรือว่าฉันเลิกสูบบุหรี่ไปนานแล้ว ไม่มีปัญญาสูบ หัวหน้าเจ้าปั้นยิ้มแป้น ท่านชอบพูดตลกอยู่เรื่อยเลยนะครับ ด้วยชื่อเสียงของท่าน ถ้าจะสูบบุหรี่ มีหรือจะสูบไม่ได้ แต่ฉันไม่มีปัญญาสูบ ผู้เฒ่าเผิงโบกมือ ฉันน่ะมันคนยากคนจน หัวหน้าเจ้ารีบคว้ามือผู้เฒ่าเผิงเอาไว้ ก็นี่ไงล่ะครับท่าน ผมเอามาให้ท่านแล้วไม่ใช่หรือครับ กลัวแต่จะไม่ถูกใจท่านเท่านั้นเอง เขาเหลียวหลังไปมอง เลขาที่ยืนอยู่ข้างหลัง รีบยื่นซองกระดาษหนาเตอะซองหนึ่งให้อย่างนอบน้อม นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ กรุณารับไว้ด้วยครับ ปรากฏว่าผู้เฒ่าเผิงปัดออกทันที ถลึงตาโต นี่มันหมายความว่ายังไง เอากลับไปซะ เอากลับไป บุหรี่ฉันก็ไม่เอา ชี้หน้าหัวหน้าเจ้าและลูกน้องอีกหลายคนที่ยืนอยู่ข้างหลังว่า ฉันขอบอกพวกคุณเอาไว้ว่าอย่าคิดจะมากล่อมให้ฉันถอนตัว ฉันตัดสินใจแน่นอนแล้ว อีกอย่างพวกผู้เฒ่าทั้งหลาย สมัยก่อนพวกเราสวมกางเกงตัวเดียวกันมาจนโต พวกเขา ก็หนุนฉันเต็มที่ ผู้เฒ่าเฉียน ผู้เฒ่าซุน ต่างก็รับปากแล้วว่าพวกเขาจะสนับสนุนฉัน ส่วนผู้เฒ่าหลี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ฉันกำลังอึดอัดอยู่เลยว่าทำไมนายไม่มาหาฉันเสียที ผู้เฒ่าหลี่พอเห็นหน้าก็เข้ามากอดแน่นทันที ฉันถึงกับคิดมากไปว่านาย จะเห็นฉันเป็นคนนอกไปเสียแล้ว ตลกน่า นายเป็นคนนอกหรือเปล่าล่ะ ผู้เฒ่าเผิงผลักผู้เฒ่าหลี่ออก จ้องเข้าไปในแววตาของเขาแล้วพูดว่า เราเป็นคนนอกกันหรือเปล่า ไม่ใช่ ผู้เฒ่าหลี่รีบพูด ก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว ผู้เฒ่าเผิงกล่าวเสียงแข็ง เพราะมันไม่ใช่นะสิ ฉันรู้ว่านายไม่มีปัญหาที่สุด ก็เลยไม่ต้องรีบร้อนมาหานาย คนอื่นจัดการเรียบร้อยหมดแล้วหรือ ผู้เฒ่าหลี่กระซิบถามต่อ เรียบร้อยแล้ว ไม่เรียบร้อย ฉันจะชื่อเผิงจื้อฉายหรือ อาเฉียน อาซุน ฉันจัดการหมดแล้ว ตอนแรกพวกเขาก็มีคนที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว แต่พอได้ยินว่าฉันจะลงสมัครด้วยตนเอง ก็หันมาสนับสนุนฉันทันที แน่นอน แน่นอน ผู้เฒ่าหลี่หัวเราะ ถ้าไม่ใช่เพราะนาย กลุ่มพวกเราไม่มีวันนี้หรอก รวมทั้งพวกลูกๆหลานๆอีก ก็คงไม่กล้าเข้าไปนั่งในสภากันหรอก จริงไหม นายก็พูดเกินไป สหายเก่านี่นา มีทุกข์ร่วมต้าน มีสุขร่วมเสพ ยังพูดไม่ทันจบ ผู้เฒ่าหลี่ก็พูดแทรกขึ้นว่า พูดถึงมีสุขร่วมเสพ หลายปีมานี้นายเป็นอย่างไรบ้าง ยังตัวคนเดียวหรือ ก็ต้องตัวคนเดียวสิ ผู้เฒ่าเผิงถลึงตาใส่ ทำไม นายจะเป็นพ่อสื่อให้เหรอ ผู้เฒ่าหลี่ไม่ได้เป็นพ่อสื่อให้ แต่ในคืนนั้นเขาพาผู้เฒ่าเผิงไปที่ที่ดีที่หนึ่ง แนะนำสาวๆสวยๆหลายคนให้ผู้เฒ่าเผิงได้รู้จัก มีหนำซ้ำเพิ่งกินเหล้ากันได้ครึ่งหนึ่ง หัวหน้าเจ้าก็มาสมทบ พอเห็นว่าหัวหน้าเจ้ามาด้วย ผู้เฒ่าเผิงก็ลุกพรวดขึ้น บอกว่าจะกลับบ้าน ผู้เฒ่าหลี่เดินไปกระซิบสองสามคำที่ข้างหูผู้เฒ่าเผิง พลางหันไปมองสาวๆ ผู้เฒ่าเผิงไม่รับน้ำใจ ตะโกนเสียงดังลั่นว่า ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่เอาแล้ว พรุ่งนี้ต้องออกหาเสียงอีก วันนี้ดูเหมือนหัวหน้าเจ้าจะได้บทเรียนแล้ว ยืนโค้งคำนับอย่างเดียว บอกว่าจะส่งผู้เฒ่าเผิงกลับบ้าน ไม่ต้อง ฉันไม่อยากทำลายบรรยากาศ และฉันก็ไม่มีวาสนานั่งรถสีดำคันหรูของคุณด้วย ฉันนั่งรถเมล์กลับเองได้ แต่ไหนแต่ไรมา ผู้เฒ่าเผิงก็เดินเดินทางด้วยรถเมล์มาตลอด วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ถึงกับ แม้แต่รถเมล์ก็ไม่ขึ้น อาศัยเดินเท้าหาเสียงตลอดทาง ที่ประหลาดก็คือ คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจำนวนมาก ได้ยินว่าผู้เฒ่าเผิงจะลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ ต่างก็แสดงความจำนงว่าจะเทคะแนนให้ พวกเราได้ยินมานานแล้วว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่โกงกิน ไม่เข้าใครออกใคร แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ก็นั่นน่ะสิ ตอนนี้แก่แล้วไม่มีข้าวจะกินแล้ว ไม่ออกมาไม่ได้ ฝากเนื้อฝากตัวพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วย ผู้เฒ่าเผิงพูดจาเสียงดังฟังชัด น้ำเสียงเปี่ยมพลัง คล้ายกับอยู่ๆก็เป็นหนุ่มขึ้นสิบปี ในที่สุดท่านประธานเกาผู้เป็นผู้นำสูงสุดก็ออกโรงเอง ท่านดูไม่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านประธานเกาพอพบกันก็ตรงเข้ามาจับมืออย่างยินดี ตั้งใจอย่างมาก ตั้งใจอยากมาพบท่านนานแล้ว แต่ก็กลัวจะเป็นการรบกวน ตอนนี้ได้ยินว่าท่านจะออกโรงเองจริงๆ ถึงกล้ามาหา ว่าแล้วก็แนะนำบรรดาบุคคลตำแหน่งต่างๆ กลุ่มหนึ่งให้รู้จัก เคยเจอกันในทีวีหมดแล้ว เคยเจอในทีวีหมดแล้ว เคยเจอในทีวีหมดแล้ว ผู้เฒ่าเผิงยิ้มแย้ม แต่อีกสองวันผมก็จะออกทีวีบ้างเหมือนกัน ท่านผ่านศึกหนักมาแล้วนับร้อยๆศึก ยังจะกลัวอะไรอีก ท่านประธานเกามองหน้าผู้เฒ่าเผิง ขอแค่ท่านออกโรงเอง ใครจะไม่เคารพนับถือ ยิ้มยิ้มแล้วพูดต่อว่า เสี่ยวใช่ ที่ทางเราส่งลงคราวนี้ เขาก็บอกว่านับถือท่านมาก ตอนแรกเขาจะมา เขาจะขอมาด้วย แต่ก็กลัวว่าท่านจะไม่ชอบใจ ผมจะไม่ชอบใจได้ยังไง ผู้เฒ่าเผิงหัวเราะร่า สงครามแห่งสุภาพชนนี่นา หนุ่มๆ เขามีคนหนุ่มสาวเกื้อหนุน มัน ผมมันก็คนแก่ต้องหาคนแก่มาช่วย เฮ้อ ผมก็แค่ลองลงดูเท่านั้น แต่พอท่านลองลงดูเท่านั้น เสี่ยวช่ายที่พวกเรา ส่งลงก็ต้องแพ้แน่ๆ ท่านประธานเกาแสดงสีหน้ากลัดกลุ้ม ที่ไหนกัน เขามีฐานเสียงสนับสนุนมากมายขนาดนี้ ทั้งท่านหัวหน้าเจ้า แล้วไหนจะ บ้านที่ยังร่ำรวยมีเงินมีทองอีกด้วย พลางมองไปรอบๆ ผมน่ะหรือ ขนาดเก้าอี้รับแขกยังไม่ค่อยจะมีเลย บ้านก็หลังเล็กจนคุณแทบจะไม่มีที่ยืน จะไปแข่งอะไรกับเขาไหว แต่ว่าแต่ หัวหน้าเจ้าพูดเสียงค่อยๆ ท่านมีอิทธิพลระดับหนึ่ง พอท่านบอกว่าจะลงสมัคร คุณเฉียน คุณซุน คุณหลี่ ก็บอกว่าจะสนับสนุนท่านเต็มที่ ลองนับดูคร่าวๆ ก็เป็นคะแนนมากโขอยู่ ถึงแม้อาจจะไม่พอถึงกับให้ได้รับเลือก แต่พอคะแนนเสียงกระจายไป เสี่ยวใช้ก็ต้องแพ้แน่ๆ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ทิ้งเสี่ยวใช้สนับสนุนผมแทนสิ ผู้เฒ่าเผิงฉีกยิ้มที่ไม่พ้นที่ไม่มีฟัน ให้ผมได้ลองเป็นใหญ่กับเขาดูบ้างสักหน่อยน่ะ และแล้ววันเปิดรับสมัครผู้เฒ่าเผิงก็ไปลงสมัครจริงๆ ผู้เฒ่าเผิงยังออกรายการทีวีแล้วรายการเล่า เขาแสดงความเห็นอย่างมีวิสัยทัศน์ทำให้ผู้คนพบว่าที่แท้ยังมีผู้อาวุโสที่เก่งงานบริหารประเทศอยู่เช่นนี้ คิ้วของประธานเกากับหัวหน้าเจ้าก็ยิ่งขมวดแน่นขึ้นทุกที เคราะห์ดีที่ก่อนวันเลือกตั้งไม่กี่วัน อยู่ๆผู้เฒ่าเผิงก็ป่วย ตัดสินใจถอนตัว ซ้ำยังอุตส่าห์แบกสังขารที่ป่วยขึ้นเวทีช่วยหาเสียงให้เสี่ยวใช่ บอกให้คนที่สนับสนุนผู้เฒ่าเผิงเทคะแนนให้เสี่ยวใช่ ประธานเกาและหัวหน้าเจ้าต่างก็ซาบซึ้งในน้ำใจของผู้เฒ่าเผิงอย่างยิ่ง นอกจากจะจัดหาบ้านหลังใหญ่เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเผิงรักษาตัว จัดหารถส่วนตัวคอยรับส่งผู้เฒ่าเผิงไปหาหมอ ซ้ำยังจัดหาพยาบาลพิเศษคนสวยกับคนดูแลบ้าน คอยรับใช้อยู่ข้างๆ ผู้เฒ่าเผิงบางครั้งนั่งรถคันหรูไปร่วมประชุม แสดงความเห็นยกใหญ่ บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ต่างยกนิ้วให้กับความรู้จริง รู้ลึกของผู้เฒ่าเผิง ช่างเป็นขงเบ้งแห่งยุคจริงๆ นี่ถ้าไม่ได้ท่านประธานเกาออกโรงเอง ทั้งเยี่ยมเยือน ทั้งเชื้อเชิญ มีหรือจะยอมลดตัวลงมาให้คำปรึกษา อีกอย่าง ถ้าไม่ได้ผู้เฒ่าเผิงช่วย เสี่ยวใช่ หรือจะเอาชนะคู่ต่อสู้ตัวเก่งอย่างบุดหวิด เป็นความดีความชอบของผู้เฒ่าเผิงทั้งนั้น ลองคิดดู ผู้เฒ่าเผิงเป็นคนช่วยเหลือจริงหรือ เขารู้อยู่แก่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีส่วนต่างกันเพียงน้อยนิด เมื่อเขาก้าวลงมากระจายคะแนนเสียง นอกจากตัวเองจะไม่ชนะ เสี่ยวใช่ก็ต้องแพ้หลุดลุ่ยไปด้วย ผู้เฒ่าเผิงนอกจากไม่ช่วยแล้วยังเป็นคนฉุดขาหลังอีกด้วย แล้วทำไมทุกคนยังต้องขอบอกขอบใจเขาอีก เหตุผลง่ายมาก เพราะเขาถอนตัว ปัญหาก็คือเขาไม่ควรลงสมัครตั้งแต่แรกต้น ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถอนตัวก็เป็นเรื่องสมควร นี่ก็ไม่ผิด แต่เขาได้แสดงออก เมื่อแสดงออกแล้ว ก็ควรได้ส่วนแบ่งบ้าง เด็กที่รู้จักร้องไห้ได้ขนมกิน วันนี้มีคนเชิญคุณกินเลี้ยงงานแต่ง คุณมีลูกสองคน พาไปได้คนเดียวเท่านั้น อีกคนหนึ่งจะขอไปด้วย นั่งร้องไห้งองแงอยู่กับพื้น คุณจะทำอย่างไร คุณมีวิธีดังนี้ หนึ่ง จับตัวขึ้นมาดุด่าว่ากล่าวยกใหญ่ บอกว่าลูกคนนี้สอบตกวิชาเลข พ่อกับแม่ยังไม่ได้ลงโทษเลย ถ้ายังไม่เงียบซะ จะหวดให้ก้นลาย สอง คุณบอกลูกว่า พาไปได้คนเดียวเท่านั้น คราวนี้พี่ชายไป เดือนหน้ามีงานอีก จะพาเขาไป สาม คุณบอกว่า หนูอยู่กับบ้านดูทีวี เป็นเด็กดี ประเดี๋ยวคุณแม่จะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ กับนมปั่นที่หนูชอบมาให้ก่อน แถมเงินอีกร้อยหนึ่ง เอาไว้ให้หนูซื้อขนมกิน พรรคการเมืองก็เหมือนครอบครัวนั่นเอง เมื่อวันวันนี้เมื่อคุณแสดงว่าจะลงสมัคร ซ้ำเรียกร้องสมัครพรรคพวกคนเก่าแก่ให้ช่วย คนข้างบนลองคำนวณดูแล้ว คุณสามารถฉุดคะแนนของเขาไปได้มากโข คะแนนตอนแรกที่สูสีกันอยู่แล้ว พอลงมาพอคุณลงมาป่วนอีกคน มันก็จบกัน เขาจึงให้ทางเลือกคุณสามทาง หนึ่ง ระวังตัวให้ดีนะ บัญชีของแก ตอนนั้นฉันจับตาไว้แล้ว หากยังไม่ หากยังทำไม่รู้ตัวอีก ฉันจะสั่งให้ธนาคารเร่งรัดหนี้ ดูซิว่าแกจะรอดหรือไม่รอด สอง คราวนี้ให้เขาลงเลือกก่อน คราวหน้าค่อยเป็นคุณ คราวหน้าฉันจะเสนอชื่อของคุณเอง ทุกคนผลัดกันเป็นตกลงไหม สาม คุณก็อายุไม่น้อยแล้ว คลื่นลูกใหม่ดันคลื่นลูกเก่า คุณก็ให้คนอื่นเขาไปเถอะ ส่วนคุณอยากได้อะไร พวกเราจัดการให้ รับรองจะไม่เอาเปรียบ ไม่ลอยแพคุณเด็ดขาด คนสามัญที่เลื่อนขั้นไม่หยุดหย่อน ผู้เฒ่าเผิงได้รับความสำคัญขึ้นมา ก็ด้วยเหตุนี้ไม่ใช่หรือ เพียงแค่แสดงออกเล็กน้อย เขาก็ได้ย้ายจากบ้านหลังน้อยมาอยู่คฤหาสน์หรู เปลี่ยนจากตาแก่ตัวคนเดียวกลายเป็นบุคคลที่มีคนรับใช้ มีพยาบาลส่วนตัว มีคนขับรถ แม้กระทั่งมีหน้ามีตา มียศ มีตำแหน่ง ช่างเป็นการแสดงตัวที่ได้ผลดีแท้ โลกนั้นเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว ในหน่วยงาน องค์กร บริษัทหนึ่ง แม้กระทั่งในครอบครัวก็ตาม คุณเป็นพวกเก็บตัว เวลาที่ต้องพุ่งชนคุณ เวลาที่ต้องพุ่งชนคุณเป็นที่หนึ่งเสมอ พอกลับมาก็ไม่แย่งความดีความชอบ คุณคิดว่าทุกคนจะต้องยกตำแหน่งดีๆ ให้คุณโดยอัตโนมัติอย่างนั้นหรือ ไม่มีทาง เพราะคุณเป็นคนประเภทไม่ฝักใฝ่ชื่อเสียงลาภยศ คุณทำดีไม่หวังผล ทำให้คุณหวังชื่อ ทำคุณไม่หวังชื่อ คุณไม่ชอบเอาหน้า เยี่ยม เพราะเค้กมันไม่พอแบ่งอยู่แล้ว ตัดคุณออกเสียคนหนึ่งก็ยิ่งดีไม่ใช่หรือ แล้วคุณก็จะค้นพบว่าบรรดาคนที่ไม่มีปากมีเสียง ไม่ต่อสู้แย่งชิง มักถูกผู้คนเรียกว่าไม่มักใหญ่ใฝ่สูง ซึ่งก็ยากแก่การได้ดิบได้ดี ในทางกลับกัน พวกคนสามัญชนที่เก่งประจบประแจง เก่งออกหน้า แต่ละคนจะผลัดกัน แกเหยียบข้า ข้าเหยียบแก ค่อยๆไต่เต้าเลื่อนตำแหน่งไปทีละคน ดังนั้น เหตุผลเดียวกันกับคำว่า อี คิว สำคัญกว่า ไอ คิว มนุษย์ สัมพันธ์ สำคัญกว่าสติปัญญา ความมักใหญ่ใฝ่สูง ก็นับว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง ถึงขั้นสำคัญกว่าความสามารถในการทำงานด้วยซ้ำ อันธพาลกลับใจมีค่ายิ่งทองคำ คุณเคยได้ยินนิทานเรื่องแกะหลงทางในพระคัมภีร์ไบเบิลไหม พระเยซูตรัสว่า ท่ามกลางพวกเจ้าใครบ้างที่เลี้ยงแกะหนึ่งร้อยตัว หายไปหนึ่งตัว แล้วจะไม่ทิ้งเก้าสิบเก้าตัวที่เหลือไว้บนทุ่งหญ้ากว้าง ออกเดินทางไปตามหาแกะที่หลงทางจนกว่าจะเจอ เมื่อหาเจอก็แบกขึ้นบ่ากลับมาบ้านอย่างยินดีปรีดา ลองคิดดูคำพูดคำนี้พูดผิดหรือไม่ คุณยอมทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวข้างกายไว้กลางทุ่ง เพียงเพื่อไปหาแกะ ตัวที่หายไปเพียงตัวเดียวนั้นไหม ในบทลูกาบนพระคัมภีร์ พระเยซูยังทรงเล่านิทานเรื่องหนึ่ง อันเกี่ยวกับอันธพาลกลับใจ ลูกชายคนเล็กร้องขอให้พ่อของเขาแบ่งทรัพย์สมบัติส่วนที่เขาควรจะได้ให้กับเขา จากนั้นเขาก็ออกจากบ้าน ทำตัวเสเพล สุดท้ายก็ใช้จ่ายทรัพย์สินจนหมดสิ้น ต้องไปรับจ้างเลี้ยงหมู เขาหิวโหยอดอยาก ต้องกินอาหารที่ใช้เลี้ยงหมู แต่เจ้านายไม่ให้ สุดท้ายเขาจำเป็นต้องกลับมาหาพ่อ พ่อของเขาเห็นเขากลับมาแต่ไกล ก็วิ่งไปสวมกอด หอมเขา ทั้งยังสั่งให้คนเอาเสื้อคลุมชั้นดีมาห่มให้ สวมแหวนให้ สวมรองเท้าให้ แล้วยังล้มวัวตัวหนึ่งเพื่อเลี้ยงฉลอง เมื่อพี่ชายของเขาพูดกับพ่ออย่างไม่พอใจว่า ข้ารับใช้ท่านตั้งหลายปี ไม่เคยขัดคำสั่งท่านแม้แต่ครั้งเดียว ท่านยังไม่เคยฆ่าแกะเพื่อข้าแม้แต่ตัวเดียว แต่ลูกชายของท่านคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวให้กับโสเภณี เมื่อกลับมาหาท่าน ท่านกลับล้มวัวเพื่อเลี้ยงฉลองเขา พ่อของเขาตอบว่าอย่างไร เขาตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอาศัยอยู่กับข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีก็เป็นของเจ้า แต่น้องเจ้าคนนี้ เขาเป็นผู้ตายแล้วเกิดใหม่ เสียแล้วได้คืน ดังนั้นเราจึงสมควรยินดีปรีดา พนักงานที่รู้จักขอได้ผลประโยชน์ อ่านนิทานเรื่องข้างต้นจบแล้ว คุณลองคำนวณดู ลูกชายคนเล็กที่ออกไปเสเพข้างนอกได้มากกว่า หรือลูกชายคนโตได้มากกว่า ลูกชายคนเล็กสามารถรับส่วนแบ่งที่เป็นของเขาได้ทั้งหมดไปก่อนแล้ว กลับมารับเพิ่มอีกบางส่วน ลูกชายคนโตที่เป็นคนดี จะได้มากไปกว่าคนน้อยอย่างนั้นหรือ นี่เป็นธรรมชาติของคน ขณะเดียวกันก็เป็นสัจธรรม เด็กที่รู้จักร้องไห้ได้ขนมกิน พนักงานที่รู้จักขอได้ผลประโยชน์ ส่วนบรรดาคนที่วางเฉยก็จะเป็นคนสุดท้ายที่ถูกนึกถึง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นประเภทรักสันโดษแค่ไหน คุณจะไม่ชอบแย่งใครสักเท่าไหร่ เมื่อคุณประสบกับความไม่เป็นธรรม คุณต้องแสดงออก มิเช่นนั้น นอกจากคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว มิหนำซ้ำยังจะโดนดูถูกอีกด้วย อย่าเป็นคนริมขอบ ถูกต้อง คุณอาจโดนดูถูก ถึงกับโดนเข้าใจผิด สุดท้ายกลายเป็นคนริมขอบอยู่นอกวงการ ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์ วันนี้มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่ง ตัวเอกในเรื่องจะดูอย่างไรก็เหมาะกับคุณที่สุด ผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับของเรื่องนี้ต่างก็มาขอพบคุณเป็นการส่วนตัว ถามคุณว่าจะรับแสดงไหม คุณอ่านบทดูไม่ชอบ หรืออาจจะเป็นเพราะติดถ่ายทำเรื่องอื่น ปลีกตัวไม่ได้ จึงปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวล เขาจึงต้องไปหาคนอื่นแทน พอวันหลังเมื่อคนอื่นเล่นแล้วโด่งดัง ถึงกับได้รับรางวัลขึ้นมา ผู้คนจะคิดอย่างไร ก่อนอื่นพวกเขาจะคิดไหมว่า บทนี้น่าจะเหมาะกับคนนั้นคนนี้มากกว่า ทำไมเขาไม่แสดงล่ะ จากนั้นพวกเขาก็จะหาคำตอบกันเอง และแล้วข่าวลือประมาณว่า ดาราคนนี้ถูกแช่แข็ง เข้าสู่ขาลง ชื่อเสียงถดถอยก็ออกมาเต็มวงการ ภาพยนตร์เรื่องนั้นยิ่งประสบความสำเร็จแค่ไหน คุณก็จะถูกทับถมมากขึ้นเท่านั้น คุณน่าสมเพชใช่ไหมล่ะ ไม่เอา ได้ ไม่พูด ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ ต่อให้คุณต้องปฏิเสธ ก็ต้องปฏิเสธต่อสาธารณชน คุณสามารถปล่อยข่าวออกไปก่อนว่า ผู้อำนวยการสร้างผู้นี้ได้มาพบคุณ ตัวคุณก็กำลังพิจารณาบท จากนั้นก็ปล่อยข่าวออกไปอีกครั้งว่า ตัวคุณยังติดสัญญาอยู่กับภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง ไม่สามารถปลีกตัวได้ เพื่อไม่ให้เป็นการถ่วงเวลาของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณจำเป็นต้องปฏิเสธ แม้การกระทำเช่นนี้อาจทำให้ผู้ที่มาหาคุณไม่พอใจบ้าง แต่อย่างนี้ก็สามารถป้องกันการคาดเดาไปเองได้ในภายหลัง คุณจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัว ด้วยเหตุผลเดียวกัน ในบริษัทแห่งหนึ่ง เมื่อเจ้านายเรียกคุณไปคุย จะเลื่อนตำแหน่งให้ คุณจำเป็นต้องปฏิเสธด้วยเหตุผลใดก็ตาม ก็ควรขอร้องให้เจ้านายของคุณ ก็ควรขอร้องให้เจ้านายของคุณ ก่อนจะเลื่อนตำแหน่งคนอื่นคนใด จงประกาศให้เพื่อนร่วมงานรับรู้ว่าได้ขอความเห็นชอบจากคุณแล้ว คุณเป็นผู้ยกตำแหน่งให้ การทำเช่นนี้ช่วยระงับผลข้างเคียงจำนวนมากเอาไว้ ต่อให้คุณไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ก็ได้หน้าได้ตาไปเต็มๆมิใช่หรือ อดทนได้แต่มิควรอดทน เรามักกล่าวว่าเมื่อไม่เป็นธรรมควรส่งเสียงจำไว้ เมื่อประสบกับความไม่เป็นธรรมต้องส่งเสียง หากคุณไม่ส่งเสียง คุณก็เป็นไอ้ขี้ขลาดตาขาว ผู้คนจะดูถูกกลายเป็นไก่อ่อน ต่อให้คุณมีความสามารถ แต่ดูเหมือนไร้น้ำยา มีคำพูดว่า โทสะแห่งผู้กล้า อะไรคือโทสะแห่งผู้กล้า โทสะของผู้กล้า คือ อดทนได้ แต่มิควรอดทน โกรธกริ้วในสิ่งที่ควรโกรธกริ้ว ต่อให้ปกติคุณเป็นคนนุ่มนวล เมื่อถึงคราวควรโกรธ ก็ต้องโกรธ อีกอย่าง เหมือนกับผู้เฒ่าเผิงในเรื่อง ยิ่งปกติคุณเป็นคนที่ไม่เคยขออะไรใคร ไม่เคยเจ้าอารมณ์มาก่อน อยู่มาวันหนึ่งคุณเกิดบันดาลโทสะขึ้นมา ยิ่งเห็นผลชะงักนัก เมื่อถึงเวลานั้นผู้คนที่จะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งจะตกตะลึง หันกลับมามองคุณอย่างประหลาดใจว่า คนไม่มีปากมีเสียงอย่างคุณ มีอะไรจะพูดหรือ พวกเขาอาจถึงกับเปิดทางให้คุณก่อน เพราะรู้สึกว่าเอาเปรียบคุณมานานแล้ว ถึงตาคุณบ้าง และแล้ว เหมือนกับแกะตัวที่หลงทาง ปกติก็เป็นแกะธรรมดาเหมือนตัวอื่นๆ แต่วันนี้กลับถูกเจ้านายแบกขึ้นไหล่กลับมาบ้าน ท่ามกลางสายตาฝูงแกะที่เหลือทั้ง เก้าสิบเก้า ตัว และแล้วเหมือนกับผู้เฒ่าเผิงที่ถูกปล่อยเกาะลอยแพมานาน จนกระทั่งถูกหลงลืมอยู่แล้ว เมื่อถูกขอให้ถอนตัวกลับใช้เทคนิคการถอยหลังเพื่อรุกขึ้นแท่นเก้าอี้ตัวสูง ทีนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมเวลาเลือกตั้ง จึงมีคนที่ตอนแรกพูดเสียงแข็งว่าจะสู้ให้ถึงที่สุด แต่เมื่อเบื้องบนเอ่ยปากขอ ส่วนใหญ่ก็ยอมถอนตัวแต่โดยดี พวกเขาถอนตัวจริงๆหรือ พวกเขาก้าวถอยเพื่อรุก